เป็นคนกลัวเทคโนโลยี เป็นคนกลัวเทคโนโลยีจะทำออนไลน์ยังไงดี โค้ชเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กลัวเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี กลัวเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือสมัยใหม่นะคะ แค่คุณต้องเปิดใจนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้ คุณก็จะสามารถผ่านตรงนี้ไปได้เลย เพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีหรือเครื่องมือใหม่ๆ ไม่ใช่เป็นเรื่องน่ากลัวอีกต่อไปค่ะ เรียนรู้กันได้ค่ะ คุณเรียนรู้ผ่านยูทูบเบอร์นะคะ ที่เขาออกมาสอนฟรีก็มากมาย แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่เข้าใจอีก ดูพยายามดูแล้วนะคะทำตามแล้วแต่ก็ไม่เข้าใจ คุณต้องใช้ตัวช่วยค่ะ คุณต้องมีโค้ชที่สอนคุณแบบจับมือทำนะคะ ชี้จุดต่อจุด จุดต่อจุด เทคโนโลยีก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำมันได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณทำออนไลน์ได้แน่นอน ถ้าคุณกลัวเรื่องอะไรอยู่นะคะ คุณคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ ว่าคุณกลัวอะไรอยู่ โค้ชจะคอยช่วยคุณนะคะ โค้ชจะแนะนำให้คุณนะคะ ว่าสิ่งที่คุณกลัว คุณจะแก้ปัญหามันได้ยังไง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ให้โค้ชด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ